มีทีมงานหมู่คณะฝากถามถามมาคำถามหนึ่งครับสักครู่นะครับ
จ้ะ อืม อืม ได้ นะ วัน มันน่าแปลกหนึ่งนะ น่าแปลกตรงที่ ทำไม นักพยากรณ์เก่งๆเพียงแค่ดูรู้เพียงแค่ ให้วันเดือนปีเกิดเขา เขาสามารถที่จะ พยากรณ์ ชีวิตความเป็นไปของ บุคคลนั้นนั้นได้ นี่เป็นศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่ โบราณละ แม้ในขณะ ปัจจุบันโลก ยุควิทยาศาสตร์ ศาสตร์นี้ก็ยังคงมีอยู่ สำหรับผู้ที่เก่งๆนะ คนที่ เพิ่ง ไม่มีเรียนรู้ประสบการณ์ยังน้อยอาจ ก็ ก็จะไม่ เข้ายังไม่เข้าถึงศาสตร์ คำพยากรณ์ก็ยัง ถูกถูกผิดผิด แต่สำหรับผู้ที่ ฝึกฝนจนชำนาญแล้ว สามารถเพียงแค่รู้วันเดือนปีเกิด ก็สามารถ พยากรณ์ความเป็นไปของชีวิตได้ แสดงว่า วันเดือนปีเกิดนั้นมีผล มีผล ในเมื่อวันเดือนปีเกิดมีผลการประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน นะ หรือวันเอาแค่วันประสูติ วันเดียวนะ อืม เออมีเรื่องเรื่องหนึ่ง นี่เกิดในสมัย เอ่อ พระมหากษัตริย์ของไทย เออไม่แน่ใจว่าเป็น รอสี่หรือเปล่าอืม ไม่แน่ใจ คือท่านสนใจในศาสตร์โหราศาสตร์นี้ อย่างยิ่งเลยท่านโหสนใจอย่างมาก ท่านก็ศึกษา และแต่ว่ามี คนเป็นสหชาติกับท่านเกิดวันเดียวกับท่าน เกิดวันเดียวกับท่าน เวลาเดียวกัน เวลาตกฟากก็เวลาเดียวกัน ทีนี้ พอท่าน ดังนั้นเองพอท่านพยากรณ์ ของท่าน ท่านก็จะดูว่า เพื่อนสหชาติของท่าน จะมีผลเหมือนกันไหม <laughs> เออ วันนั้น ได้ ได้ได้ ลาภอย่างหนึ่ง ลาภ เป็น เข้าใจว่า ไม่แน่ใจเป็นช้างเผือกหรือยังไงนี่แหละ มีคนมาถวายให้ เขาจับจับได้แล้วก็มาถวายให้ท่าน ท่านก็ไป ท่านก็ไปสอบถามดูว่า สหชาติของท่าน ได้อะไร มีผลไหม ปรากฏว่าสหชาติของท่าน ได้แมวขาวมาตัวหนึ่ง <laughs> เออ นะดูสิ ในวันเดียวกัน สหชาติของท่านก็ได้แมวขาวมาตัวหนึ่งเหมือนกัน อืม แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก็จะมีสหชาติเหมือนกัน เช่น อ่า หนึ่ง มี นายฉันนะ ม้ากันตกะ แล้วรวมถึง พระนางพิมพา แล้วก็ อะไรนะ อีกอย่างหนึ่ง ก็ ซึ่ง แต่ละสิ่งนั้นนะ มีผลต่อชีวิตของท่าน อืม อืม ก็แตกต่างกันไปนะ ตอนท่าน ออกบวช พระนางพิมพา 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 ก็ตั้งแต่วันนั้น ทราบว่าพระองค์ออกบวชท่านก็ ไม่แต่งตัวอีกเลย เข้าใจว่า ทราบว่า เจ้าชายสิทธัตถะนั้น ถือครอง ครองผ้าเช่นไร ท่านก็ครองผ้าอย่างนั้น รักขนาดนี้นะ อืม ไม่ไม่ออก รวมถึงม้ากันทกะนะ ก็ออกบวชกับท่าน <laughs> เออเออดูสิ อืม อืม แม้ว่าพระนางพิมพา ไม่ได้ไปด้วย แต่อยู่ในวัง ก็ประพฤติแบบ ทราบว่าท่านพระองค์ประพฤติ เจ้าชายสิทธัตถะประพฤติเช่นไร พระองค์ก็ประพฤติเยี่ยงนั้น นะดูสิ อืม ก็เห็นว่ามีผลนะ อืม วันเกิดนั้นมีผล แต่วันแต่ที่คำถามถามมา อันนี้ก็มาเพิ่ม ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะ เกิด ประสูติคือเกิดด้วย กายเนื้อนะ ตรัสรู้คือการเกิดด้วยกายธรรม นะ ปรินิพพานก็คือการเกิดใน ในภพ อันเป็นบรมสุข อัน เกิดในภพ ใน ใน ภพภูมิแห่งพระนิพพาน ล้วนเป็นการ เกิดใหม่ทั้งสิ้น เกิดทั้งสามเกิดนะเกิดในวันเดียวกัน วันเดียวกันนี่ หมายความว่า วงจร ไม่ใช่วันก็มัน มันวงจรที่มาซ้ำกลับมาซ้ำเดิม หนึ่งรอบวงจร ของ ของ วงจรไซเคิลของปี เป็นวันนี้ อืม sine wave ณ ตำแหน่งเดียวของ sine wave ใหม่ ตำแหน่งนี้เท่านั้น เป็นวันเวลาเดียวกัน มีนัยสำคัญอย่างไร เป็นเวลา วันเพ็ญเดือนหกตรงกลาง ปี ความ หนึ่ง หนึ่ง sine wave ของปี หนึ่งวงจรหนึ่งกับหนึ่งวงจรหนึ่งท่านอยู่จุดสูงสุดของวงจร sine wave อันนั้น เป็นตำแหน่งที่สว่างที่สุดคือวันเพ็ญ ตรงกึ่งกลางระหว่างต้นปีกับปลายปี ต้นกับปลายวงจร เนี่ยตำแหน่งตรงนี้ตำแหน่งแห่ง ความสมดุลตรงกลาง วันเพ็ญเดือนหก เป็นวัน เป็นจุดที่สมดุลที่สุดของกาลเวลา ไม่เอ็นเอียงไปไปข้างใดข้างหนึ่ง เหมือนกับ อุเบกขาธรรม ที่ไม่ไปสู่ความยินดีและความยินร้าย ไม่อาจที่ สิ่งกระตุ้นเร้าของ อกุศล จะทำอะไรได้นะอยู่ตรงกลาง จุดแห่ง แห่งที่สมดุลที่สุดจุดที่สว่างที่สุด แห่งกาลเวลานั้นของวงจรแห่งกาลเวลานั้น เป็นจุดสมดุล ที่เป็น กลไกของระบบอัตโนมัติ ก็ต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นกลไกของระบบอัตโนมัติ ที่มี ฝ่ายกุศลธรรมเป็นใหญ่ ฝ่ายกุศลธรรม ที่ฉากหลัง ฉากหลังในฉากหลัง ของพระนิพพาน คอย ควบคุมดูแล ให้เป็นไปอย่างเหมาะสมที่สุด เป็นวัน ทุกๆพระองค์ ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็เป็นวันนี้ เป็นวัน เป็นวันสว่าง เป็นวันที่สมดุลที่สุด ซึ่ง เป็นช่วงเวลาที่ ฝ่ายกุศล พระนิพพานจะต้องทุ่มบุญ ตั้งแต่ ในแต่ละวาระทั้ง ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน อืม จะประสูติก็ต้องทุ่มบุญ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ตรัสรู้ ก็ต้องทุ่มบุญ เข้ามา อืม อืม ส่วนปรินิพพานนี่ไม่รู้ ว่าเกิด พระนิพพานอ่าพระ อ่าพระนิพพานหรือ พระเจ้าทุกพระองค์ท่าน จะเกื้อกูลยังไงไม่ทราบ ก็ คง โดยคร่าวๆก็คงประมาณนี้ มีใครอยาก จะถาม อะไรเพิ่มเติมไหม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ
ครับ